มาค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียอีกครั้งในช่อง Perfume Diary นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก Louis Vuitton ใช่ไหมคะ Louis Vuitton เป็นแบรนด์ high-end ระดับโลก ซึ่งเขาทำสินค้าที่มีคุณภาพออกมา ไม่มี outlet ไม่มีลดราคา มีแต่จะเพิ่มราคาค่ะ มันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนอยากจะมีหลุยกันสักชิ้นใช่ไหมคะ พอเขาทำน้ำหอมออกมา บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าหลุยทำน้ำหอมแล้วหรอ อย่างตัวเรานี่ก็คือเพิ่งรู้เมื่อปีที่แล้วนะคะ น้ำหอมผู้หญิงของบ้านหลุยอะทำออกมาได้กลิ่นหอมทุกตัว แต่ว่าตัวที่เราเลือกมาที่จะมาให้เพื่อนๆรู้จักในวันนี้ กลิ่นของมันมีความซับซ้อนให้ความแตกต่างระหว่างกลิ่นเย็นและกลิ่นอุ่น แต่ยังทำให้มีเอฟเฟกต์ของความหรูหรา น้องก็คือนี่เลยค่ะ Coeur Battant มันเลือกยากมากๆเลยนะ ทุกกลิ่นคือหอมหมด แต่ตัวเนี้ยมันให้ energy ที่ดีมากๆเลยอะหลุยเขาเพิ่งทำน้ำหอมออกมาได้ไม่นาน อย่างตัวเนี้ยก็คือเปิดมาในปี 2019 แล้วเขาก็จะมีขายที่ในบูติกเท่านั้น อย่างที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นสยามพารากอน ที่เวกัสนี่ก็จะมีที่วินซีซ่าเบลาจิโอคริสตัลมอลล์แล้วก็แฟชั่นโชว์มอลล์คำว่า Coeur Battant เป็นภาษาฝรั่งเศส นั่นก็คือ beating heart ในภาษาอังกฤษ เขามีคอนเซปต์ที่ว่าเหมือนเป็นบัตรเชิญที่อยากจะให้เราฟังเสียงหัวใจของเรา แล้วก็ใช้ชีวิตทุก moment ด้วย passion <laughs> แล้วคนที่หมด passion อะช่วยได้ไหมนะ ลักษณะกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีตัวปั๊มนูน แล้วก็มีชื่ออยู่ข้างบน ตัวนี้เป็นฝาแม่เหล็กอีกแล้วนี่ มีเล่นก็จะมี ตัวนี้อยู่แค่นี้เรียบง่ายมากๆเลย เขาจะมีอยู่ 2 ไซส์ก็คือ 100 ml ราคา 300 เหรียญ แล้วก็ 200 ml ราคา 430 เหรียญ ตัวนี้สามารถ refill ได้ด้วยนะคะที่ในอเมริกา แต่ที่เมืองไทยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า refill ได้หรือเปล่า หัวสเปรย์ก็คือสุดยอดมากๆด้วย น้ำหอมหลุยราคาขึ้นตลอดตลอดเลย Perfumer ก็คือคุณจอร์คคาวาเลียซึ่งเป็น master perfumer ประจำบ้านหลุยในขณะนี้ คืออย่างบ้านอื่นอ่ะเขาก็อาจจะมีคนมาปรุงน้ำหอมให้ แต่อย่างกับบ้านหลุยก็คือจะมีประจำแค่1คน ก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำน้ำหอมตัวดังให้บ้าน Tom Ford อย่าง Noir de Noir Tuscan Leather แล้วก็จะมี Bulgari Tygar ตัวนี้คือที่นี่คือเล้าหลือมากๆ ตัวนี้คือดังมากๆเลย Tygar น้ำหอม Coeur Battant เนี่ยเขาจะจัดให้อยู่ในตระกูลของ Cheap Floral น้ำหอมดอกไม้ราคาถูกหรอ Cheap ไม่ใช่ค่ะ น้ำ Cheap Floral เนี่ยเป็นการเรียกการปรุงน้ำหอมตระกูลที่ซับซ้อนแล้วก็เก่าแก่ตระกูลหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่ามันเคยมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 นู่นเลยอะ่ะ เขาจะมีโครงสร้างสูตรแบบ โครงสร้างสูตรเลยเหรอ วิชาการมาก Top Note เป็น Citrus Middle Note เป็น Floral Base Note เป็น Woody ก็จะมีลักษณะออกมาเหมือนหวานอมเปรี้ยวบวกกลิ่นไม้ชื้นเข้าใจกันไหมออกมาทรงนี้เลย ปัจจุบันนี้เราจะไม่สามารถหาน้ำหอมตระกูล Cheap Floral แบบดั้งเดิมได้แล้ว เพราะเขามีการจำกัดการใช้ตัว Oak Moss ก็คือตอนนี้ก็คือจะใช้ Patchouli เข้ามาแทนที่ เรามาดูโน้ตกลิ่นของ Coeur Battant กันมั่ง ตัวนี้ Top Note มี Pear Cascalone Ambrette Middle Note Egyptian Jasmine Narcissus Ylang Ylang ตัว Base Note ก็เป็น Moss กับ Patchouli หัวสเปรย์ดีมากเลย เปิดมาด้วยกลิ่นแพรฉ่ำๆแน่นแต่โปร่ง มันแตกต่างกับ Jo Malone English Pear แบบ English Pear เขาจะได้ความเบาใสแล้วก็โปร่ง แต่นี่คือจะแน่นกว่า ตัว Cascalone มันก็คือสารสังเคราะห์ที่นำมาใช้แทนกลิ่นน้ำ ออกเป็นลักษณะของน้ำตกเปียกฉ่ำชุ่ม แล้วก็ตัว Ambrette นั่นก็คือตัวเมล็ดที่มีกลิ่นหอมเอามาใช้ทดแทนกลิ่นมัสจากตัวชะมดที่เป็นสัตว์เนาะก็จะคือที่อย่างที่เคยพูดว่าตัวมัสตัวชะมดเนี่ยเวลาเขาเดินเขาจะเอาตัวไปป้ายแล้วก็จะทิ้งกลิ่นที่หอมมากๆเอาไว้ ตัวนี้เราฉีดทิ้งไว้ ตอนนี้ก็จะลงมาที่ middle note แล้วก็จะมีได้กลิ่นเป็นดอกมะลิกับดอกอีแลงอีแลงนั่นคือดอกกระดังงา ซึ่งมันตัวกระดังงาเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเย้ายวนนิดๆ เรามาดู base note กันบ้างนะคะ ตัวนี้ทิ้งไว้สักประมาณ3ชั่วโมงได้ละ มันได้เป็นกลิ่นมอสฉ่ำๆ แต่ตัวนี้ก็คือจะมีpatchouli ด้วย มันจะเป็นแบบ patchouli dewy แบบฉ่ำน้ำด้วยอะเรามาดูความติดทนกันมั่ง ตัวนี้กลิ่นโปร่ง airy แบบนี้มันเสียงดังนะ แต่ไม่ถึงกับตะโกนอะตัวนี้เราฉีด 4-6 สเปรย์กับอยู่บนผิวเราได้ 12 ชั่วโมงสบายๆเลยค่ะ การฟุ้งกระจายของเขาอะทำได้ดีมาก คือเดินเข้าหาใครอะเขาได้กลิ่นน้ำหอมก่อนจะถึงตัวเราอีกนะ สักประมาณแบบช่วงแขนเนี่ยคือตอนเรา approach เข้าไปใกล้อะเขาจะได้กลิ่นเราก่อนเลย ตัวนี้เคยใส่ไปทำงานแล้วลูกค้าก็ชมว่าน้ำหอมคุณหอมมาก ตัวนี้คือจะทิ้งกลิ่นไว้ด้วยเวลาเราเดินออกไปแล้วอะแล้วก็มีคนมาเดินมาอยู่ที่จุดที่เรายืนอะเขาก็ยังจะได้กลิ่นตัวเราอยู่ ตัวนี้เป็นน้ำหอมผู้หญิงนะ target เป็นผู้หญิงเรามองเห็นภาพเป็นอายุ 25 ขึ้นไปถึงจะใช้ได้ คือถ้าสมมติว่าเป็นน้องมหาลัยแล้วไปเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เป็นของขวัญตัวนี้ก็คือได้อยู่เหมือนกัน ใส่ได้แทบทุกโอกาสเลย เพียงแค่ว่าปรับจำนวนการใช้น้องหน่อยเวลาไปทำงานเนี้ย 1-2 สเปรย์ก็อาจจะพอแล้ว แล้วก็วันที่ออกไปเดินเล่นเดินเที่ยวก็คือตามสบายเลย ตัวนี้เราชอบใช้ในช่วง spring summer มากๆ เหมาะกับประเทศไทย ประเทศไทยนี่คือใช้ได้แน่นอน เวลาที่เราใส่น้ำหอมตัวนี้นะ เรามองเห็นตัวเองเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูง นี่คือต้องเรียกว่ามั่นใจสูงเลยอะ่ะ มันให้อารมณ์เป็นผู้หญิงทันสมัย มีสไตล์ ถือตัว แต่ยังคงความเป็นผู้ดีอยู่ อารมณ์แบบบูจี้นิดๆหน่อยๆ คืออารมณ์แบบติดหรู มีมาด ลุคผู้ดี มีจริต ดูไฮโซอารมณ์แบบนั้นเลยอะด้วยความที่มันเป็นหลุยเนาะ การตีความของเขาก็ออกมาในทรงหรูหราอยู่แล้ว แล้วตัวเนี้ยยังเพิ่มความมั่นใจให้กับเราเวลาใส่ด้วยอะค่ะ มันได้อารมณ์แบบ I'm a VIP I'm a special one ตอนใช้น้ำหอมตัวเนี้ยมันส่งเสริมให้เรามีพลังงานในแง่นั้น คือมันมีน้ำหอมหลายตัวที่มันแพงกว่านี้นะ แต่พวกคนก็ไม่ได้รู้จัก ตัวนี้เราใช้แล้วมีคนชมบ่อยมากๆ เวลาเราตอบกลับไปเราก็จะทรงแบบ It's Louis Vuitton แต่จริตไหมใช้น้ำหอมอะไรอะคะหอมมากเลยอะตอบไปว่า It's Louis Vuitton มันได้อารมณ์แบบนั้นนะคะ มีระดับอ่ะ น้ำหอมตัวนี้ blind buy ได้ไหมคะ อย่างที่บอกไปแทบจะทุกคลิปว่าไม่อยากแนะนำให้ใครซื้อน้ำหอม blind buy เนาะ ด้วย taste แต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ด้วยราคาน้ำหอมของเขา เราคิดว่าต้องไปลองก่อนบนผิวเราว่าเคมีมันเข้าได้ไหม อย่างเราเนี่ยก็คือไปลองถึง 3-4 ครั้งก่อนที่จะตัดสินใจซื้อตัวนี้ โชคดีตรงที่ว่าที่เวกัสเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็สามารถไปลองได้บ่อยครั้งกว่า
จบการตีความน้ำหอม Louis Vuitton Coeur Battant ในแบบฉบับของเราไปแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการซื้อน้ำหอมในขวดถัดไปของเพื่อนๆนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบน้ำหอมกลิ่นไหนในบ้าน Louis Vuitton กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกข้างล่างกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว